ศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุกนายสนธิ ลิ้มทองกุล 6 เดือนนะครับคดีหมิ่นประมาทตระกูลดามาพงศ์แต่ว่าให้รอลงอาญา 3 ปีครับ ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีพลเรือโทเกียรติศักดิ์ดามาพงศ์เป็นโจทก์ฟ้องนายสนธิ ลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกับพวกรวม 10 คน ซึ่งเป็นผู้จัดรายการและผู้บริหารบริษัทแมเนเจอร์ฐานร่วมกันดูหมิ่นและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีร่วมกันจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์ ASTV และเผยแพร่ตีพิมพ์ผ่านทางหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันและเว็บไซต์วิจารณ์การขายหุ้นของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นครับด้วยถ้อยคำลักษณะใส่ร้ายตระกูลดามาพงศ์เมื่อ 24 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ ปี 2549 ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นฟ้องนะครับ กับศาลอุทธรณ์จึงพิพากษายืนจำคุก 6 เดือนนายสนธินางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์และนายปัญจพัฒน์อังคสุวรรณพร้อมกับปรับคนละ 50,000 บาทแต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญา 3 ปีส่วนบริษัทไทยเดย์ปรับ 50,000 บาทขณะที่บริษัทเมเนเจอร์และนายขุนทองลอเสรีวานิชยกฟ้องครับ